สวัสดีจ้าพี่น้องสาวกาฬสินธุ์คนไกลบ้าน มื้อนี้พ่อใหญ่ชวนเข้าป่าหาบักยูตอนจ้ะพี่น้อง ออกเอ้ยสุกไปบ่นี่ แต่จังใดก็ไปลุ้นนำกันเนาะค่ะ นี่ ไปจ้า ไปลุ้นด้วยกัน เบิ่ง หายูตอนกันจ้า ได้หน้ายูตอนแล้วหน้านี่ ไปลุ้นเบิ่งว่าปีนี้สิมีบ่ สิดกบ่ อ้าย น่าจะบ่ทันได้สุกมั้งนี่ คือแม่นบ่มีเลย บ่เห็นหน่วยเลย No see anything เลยเนี่ย
Can I have one? I go on this side and you go
โอเค มันบ่ทันมีหน่วยอยู่พ่อใหญ่เอ้ย แต่เก่าหม่องนี้มันหลายหลายเด้ นี่ ปีนี้คือบ่มีหน่วยวะ โอ้ สุกแล้วพี่น้องนี่ นี่จ้ะ <laughs> แต่อีโตนซาแท้ปีนี้แหม หมากไม้แหม อีหยังก็บ่มีแหม เฮ้ย อีหยังก็บ่ดกปีนี้ ตายตายตาย หาเขาเจ้าเสียเงินมาเก็บนี่เฮ็ดจั่งใดนี่ โอ้ย โดนๆ จั่งพ้อดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิลงไปป่าใหญ่เฮาอยู่เนาะค่ะ เฮาเก็บนำอันนี้ เฮามีป่าประจำเนาะค่ะ เดี๋ยวเอาอันน้ำออกจากอันนี้ก่อน นี่พี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลายบานถิ่มหมดแล้วนะ นี่นะ สาวกาฬสินธุ์บ่ได้เอาถุงมาใส่เนาะค่ะ เห็ดเผิ้งขาลาย นี่ โอ้ย พี่น้องเนี่ย ว่าสิบ่เอา นี่ มันก็งามโพดเนาะค่ะ นี่ พี่ โอ้ นี่ นี่ ตายตาย ว่าสิบ่เอาไหมค่ะ บ่มีถุงมาใส่ไหม นี่ เพีย เนี่ย พี่ ป๊าด สาวกาฬสินธุ์ว่าสิบ่เอาเนาะค่ะ พุ้นนะ ป๊าด เหลียวไปก็เห็นบักหลายดอกพี่น้อง พุ้นนะ ยุงกัดมือ อุ้ย อุ้ย แม่เขา แม่เขาติ เฮ้ย ข่อยแฮงย้านอยู่ พี่ซุมหนึ่ง นี่อันนี้บ่เอาดอกเนาะค่ะนี่ เอาบ่ โอ้ยพี่ เอาก็ได้วะ นี่อันนึง นี่ ตายแล้ว นี่จ้ะพี่น้อง น้อง สิบ่เอามันสิแม่นอยู่บ่ เบิ่งแหน่ พุ่นน่ะ โอ้ย โอ้ยโทษ พุ่นน่ะ โอ้ย ตาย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  พุ่นน่ะพี่น้องขา เห็นบ่ พุ่นน่ะ ป๊าด อวบๆใหญ่ๆ เพีย นั่น โอ้ย บ่อด โอ้ อดบ่ได้ เอาซะดอก นี่พี่น้อง พุ่นน่ะ เห็นบ่ สิบ่เอาได้บ่เนาะค่ะ นี่น่ะ เฮ้ย พี่น้อง โอ้ย ตายตาย ว่าสิบ่เอา อดบ่ได้ พุ่นน่ะ เห็นบ่ นี่พี่น้อง เห็นอีกแล้วจ้ะ เบิ่งแหน่ โอ้ย งามๆซะพุ่นน่ะ ดอกนี้เอาได้อยู่นี่ อันนี้ก็เอาได้เด้นี่ บางคนเขาเจ้าเอาอยู่เนาะค่ะ แข็งๆอยู่ สาวกาฬสินธุ์บ่เอา เฮีย นี่ Come to me, I need your help โอ้ยเนาะ พุ่นน่ะ ป๊าด เดี๋ยวไปทางพุ่นคือหลายแท้ ป๊าด พี่น้อง พี่ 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 อึด นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ โอ้ย ดอกนี่แม่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะจ้ะ พุ่นน่ะพี่น้อง นี่เอาได้อยู่นี่ค่ะ นี่เห็นบ่ เพีย ขาอวบๆอันๆ โอ้ย ตาย เขามาสะออนแท้ อ่ะ พ่อใหญ่เอาใส่ถุง เก็บใส่ให้นะ
It is color one.
อ๋อ same yesterday นั่นแหละ เดี๋ยวจะไปตัดขา ถือให้เนี่ย พุ่นน่ะ โอ้ย พี่น้อง ดอกใหญ่ๆ บ่เอาก็บ่ได้ พุ่นน่ะ ไปจ้ะ นี่ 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 เดี๋ยว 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 มันหลายกระป๋องกุ้งกระตานะคะ ทั้งถุง ทั้งคุ ทั้งกระเป๋า ป้าด ดอกนี่แม่ เห็นนะ เห็นนะ พุ่นนะ ป้า <laughs> มันคือคักขึ้นแน่แถวบ้านนี่ พุ่นนะ เฮ้ย เอาไป เอาไปตัดขาที่หลังเนาะค่ะ พุ่นนะ พุ่นนะ เฮ้ย พี่ ซุมนี้บ่เอาดอกนะคะ นี่ โอ้ย ยุง บักยูตอนบ่ทันได้อยู่พี่น้อง อันเห็ดสิเต็มอันถุงล่ะ เอ้ย มันก็เมื่อยเพราะข่อย <laughs> เนาะ มันฝนบ่ตกมันเลยแห้งหลุดต้นพี่น้อง นี่จ้ะ นี่เห็นบ่ นี่กำลังขึ้น นี่ เดี๋ยว นี่อีกเยอะ นี่ดอกหนึ่ง นี่จ้ะ อุ้ย พี่น้อง ขาพุ่นนะ ความขาของเรา นี่ เป็นทินนะปะ โททินปะปะ สองดอกพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่ เห็นปะพี่น้อง เอ้ย โอ้ โอ้ อันนี้บ่เอาดอกค่ะ เอาอันนี้ดีกว่า นี่ นี่เนาะค่ะ โอ้ย นายน้ำยุ่งพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ พี่แม่นสงสัยคุนี่ สิบ่ได้เก็บบักยูต้นดอกค่ะ คุนี่ สิได้เก็บเห็ดนี่ล่ะ นี่ค่ะ นี่พี่น้อง นี่นะคะ โอ้ย พุ่นนะ เดี๋ยวเราไปตั้งนั่งตัดขาหม่องเดียว เพราะว่าบ่ได้เอามีดลงมานะคะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ เห็ดหยังนี่พี่น้อง <laughs> นี่จ้ะ เบิ่งแน่พุ่นน่ะ พี่ โอ้ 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 โทษ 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 นี่ เอาอยู่เนาะค่ะ คนเบิ่ง ข่อยอุตส่าห์ถามว่ามีบ่ว่าซั่นพุ่น ไปนั่งเจินเทินอยู่เทิงพุ่นแล้ว งึดหลาย โอ้ย บอกมาหาบักยูตอนว่ามีบ่ มีไหมว่าซั่นพุ่น ไปนั่งอยู่เทิงพุ่น พุ่น งึดหลายพี่น้องพุ่น เห็นพ่อใหญ่บ่พุ่น <laughs> งึด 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 สาวกาฬสินธุ์ก็หอบแหกๆ ละพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์สิให้เบิ่งใกล้ๆ พุ่นน่ะ หน่วยใหญ่ๆ นะคะ เห็นบ่ ลูกใหญ่ๆ ใหญ่ๆ เลย เอา เห็นบ่ ลูกใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ นี่จ้ะ อู้ย หน่วยนี่แม่พี่น้อง พุ่นน่ะ หน่วยบักใหญ่ โอ้ หน่วยบักใหญ่นะคะ น้องว่ามีบักยูตอน <laughs> ยูตอนบ่สุก แล้วก็บ่หลายพร้อมปีนี้เนาะค่ะ สาวกาฬสินธุ์สิขึ้นไปหาเบิ่งเห็ดคือเก่าล่ะค่ะ นี่ โอ้ย เมื่อย ย่างเมื่อยซื่อ ป่าบักยูตอนมันเป็นป่าจื้นค่ะ ย่างเมื่อย เป็นกระปุ่มกระปำ ไปเฮา นี่ ขึ้นไปหาเก็บเห็ดเผิ้งดอนนี่ดีกว่าเฮา พี่น้อง เก็บแล้วสาวกาฬสินธุ์ก็สิตัดขา นั่งตัดขาซะเกินจังเมื่อย บ่ไหวเมื่อย โอ้ย เอาได้บ่นี่ ขายาวๆ ใหญ่ๆ อวบๆ เอาอยู่เนาะค่ะ พี่ นั่น เอาอยู่ค่ะพี่น้อง โอ้ย เห็นนะ เห็นนะ อันนี้เอาได้บ่ โอ้ย บ่เอาดอก อวบๆ นี่ นี่ เอาอยู่นี่ เอา หาน้ำหาถุงเฮากัน อุ้ย นี่เดี๋ยวไข่หนึ่งพี่น้องจ้า นี่จ้า เดี๋ยวสิไปนั่งตัดขาทางเทิงพุ่นนะคะ ยุงจังบ่หลายปานใด คือหลายคือกันนี่แหละ แต่ว่าหั่นก็สิโอเคอยู่ ก็สิดีกว่าอยู่นี่อยู่ ดีกว่าอยู่ในป่านะคะ ไปค่ะ พี่น้อง โอ้ย สาวกาฬสินธุ์ก็เทิงฮ้อนเทิงเมื่อย เดี๋ยวเด้อ โอ้ย ตั้งคุตั้งแข้งก่อน นี่ค่ะ เห็นนะ โอ้ อันนี้ขาก็อวบแต่พี่น้อง เอาก็ดู โอ้ย พุ่นนะ เห็นบ่ เบิ่งดอกนี่ก็ได้ นี่ เดี๋ยวไปเห็นแดง ต้องใส่การได้บ่นี่ ฝนก็มาแล้วพี่น้อง ฝนมาแล้วจ้ะ สงสัยสิได้เมือตัดขาบ้านว่ะ โอ้ย โอ้ย มีแต่ดอกจอยๆ บ่เอาดอกเนาะค่ะ มันจอยโพด ป๊าป๊า เอา จ้ะ มาฮอดบ้านแล้ว ฝนไล่นะคะ นี่ มาตัดขาเห็ดบาดนี่ ข้างนอกก็ฝนตก สาวกาฬสินธุ์นั่งบ่ได้ค่ะ มานั่งอยู่ในบ้านพี่ละ นี่ ตัดขาเห็ดเลย นี่เห็นไหม เห็นนำบ่จ้ะ เห็ดมีนี่ มื้อนี้มีแต่งามๆ มีแต่อ่อนๆ จ้ะ มาแต่ขึ้นเห็ดทางนั้น ป่าใหม่แล้วจ้ะ ป่านี่เป็นป่าบักยูตอน ไปเก็บบักยูตอนกับพ่อใหญ่ ไปได้เห็ดมา มีแต่งามๆ เห็นบ่ อันที่บ่กล้าตัดอยู่ป่า เพราะว่าบ่มีคุใส่เนาะจ้ะ อันที่แรกน่ะบ่มีคุใส่ ว่าสิเอาคุไปใส่บักยูตอน บ่ได้แท้บ่มีจอย บักยูตอนบ่ทันได้สุก เดี๋ยวลูกจะเอาอะไร อีหนูจะเอาอะไรคะ จะเอาอะไรเอ่ย อีหนู อีแม่ทำงานก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยอุ้ม ค่อยอุ้ม ค่อยอุ้ม นี่จ้ะพี่น้อง นั่น ลูกสาวก็อยากให้อุ้มนะคะ ลูกสาวตัวน้อยอยากให้อุ้ม แป๊บนึงลูก แม่ทำงานก่อน ตัดขาเห็ด ให้แฟนคลับดูก่อน นั่น ไม่เอาค่ะ <laughs> ละว่ามันของเล่นนี่เลย มันบ่แม่นของเล่นนี่ มันเป็นเห็ดเนาะพี่น้อง มันต้องงามๆ มาเลย เบิ่งพุ่นน่ะ แต่ว่า โอ้ย ลูกข่อยก็ได้ <laughs> ก็บางทีเบิ่งลูกชายลูกสาว เอาไปแล้ว เรานึกว่ามันของเล่นนะคะ ตัดขาเห็ดกันเพลินๆ เลยค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ งามงามงาม พุ่นนะพี่น้องเบิ่งดอกเห็ด ตั้งใจไปเก็บบักยูตันจ้ะ มื้อนี้กับพ่อใหญ่ บักยูตันบ่สุกจ้อย ยูตันไม่สุก แต่โชคดีเราได้เห็ดมาเนาะค่ะ โชคดีเลยได้เห็ดมา ที่แรกว่าสิบ่เอาดอก บ่มีแนวใส่ว่าซั่น อดบ่ได้เอาจ้อย งามๆ เลยพี่น้อง รอบนี้มีแต่อวบๆ งามๆ มาเจ้าเบิ่งลูกข่อย เราคิดว่ามันอีหยังน่ะ หั่น เบิ่งเด้อ เราสิเล่นเด้อ ถ้าเบิ่ง เราสิเล่นเห็ดพี่น้อง เราเห็นเห็ดนั่น นั่น เห็นบ่ นั่น คิดว่าของเล่นคือไดบ่ มันเป็นเห็ดได้ล่ะลูก มันบ่แม่นของเล่นอีหนู มันเป็นเห็ด น่ะ มันเป็นเห็ดลูก <laughs> กินบ่ได้ค่ะ ยังบ่ทันต้มค่ะ ขอลอง ลูกสาว ลูกสาวหล่าไปหน้านำแม่ <laughs> เพิ่นน่ะ เห็นนะ เจ้าเห็นดอกเห็ดบ่ เว้ย แต่สะออนค่ะ สิตัดให้เบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะ ตัดให้เบิ่งหมดบ่ได้ดอก มันโดนเนาะค่ะ เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์สิคอยนั่งเฮ็ดไปแล้วก็สิต้มไว้ เดี๋ยวมีหมู่ สิมีหมู่มาเอาเนาะค่ะ เขาจองไว้แล้ว นี่ค่ะ อวบๆ อันๆ เลย ไปหาป๊าป๊าเลยไป เดี๋ยวแม่ทำงานก่อนไป ไม่ใช่ มันกินไม่ได้ เบิ่งหมู่เจ้าเบิ่งลูกข่อย อ่ะ นี่ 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 มานี่ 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 โอ้ยเนาะ มานี่ มานี่ มาดูแม่นี่ มา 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 นั่น นั่น กวนกองเห็ดข่อย ขอร้องเถอะ มา เลยสิบ่ได้แล้ว ขาเห็ดข่อย ป่านี่มีแต่ดอกงามๆ ค่ะพี่น้อง ขาอวบๆ ขาใหม่ๆ เลย บ่มีหนอนเลยค่ะ หัวตะขึ้นค่ะ ป่านี่ โอ้ย โอ้ย ดอกหัก ขอร้องเถอะ ขอร้องเถอะ ขอร้องเถอะพี่น้อง พี่ เห็นบ่ ว้าย เจ้าของเพิ่นติดมือข่อย ว้าย เป็นตาย้านแท้บัดนี้ <laughs> เห็นบ่ หมู่เจ้าเห็นนำบ่เพิ่นน่ะ ป๊าด ดอกอีหยังก็มาโพดมาโพดแท้ เว้ย ดอกขาดจ้อย <laughs> ป่านี่อวบสะใจดีอีหลี ขาเรา เอาไปแล้วแนวห่อมีด อีเหมียวหน่อย ยุงกัดหน้าบวมหมดพี่น้อง ยุงกัด ยุงป่ากัดหน้าบวม เจ็บพร้อมเด้อค่ะ คันยุงป่ากัด แข็งโป๊กเลยแหละ หม่องใดมันกัดเฮา นี่ค่ะ ขึ้นนะ พวกเจ้าเห็นบ่ เฮ้ย สุดยอดเลย เห็ดป่านี่ สุดยอดความอลังการ อันนี้พ่อใหญ่เอามาให้ดอกนี่ สิบ่เอากะอีโตนสาดเล่าเนาะค่ะ เราอุตส่าห์เก็บมาให้ อันสิเอาถิ่มก็สิ เพราะว่าเราบอกเอาดอกใดกันมีแต่บาน ก็เลยบ่เอากันหลายดอกเนาะค่ะ ดอกนี้เราอุตส่าห์ถือมาให้ก็ได้เอา สงสารเรา เดี๋ยวเราสิว่า นี่ เราบ่ว่าดอก แต่เราย้านเราน้อยใจว่า เอาให้ก็บ่เอานะพี่น้อง โอ้ อันนี้ขาเสียเนี่ย ขาเสียแล้วจ้ะอันนี้ น่ะ ขาเสียจ้ะ เอาไม่ได้ เอาได้แค่ดอก สุดยอด อันนี้ก็ดอกหายค่ะ ดอกหล่นอยู่ในพุ่น นี่ค่ะ นี่ดอกเรา พุ่นนะ ดอกหล่นอีกแล้ว บ่ได้ใส่ถุงมือ ตำเข้าไปฮอดในเล็บพุ้น ไม่เอานะคะลูก ไม่เล่นนะคะ นั่น นั่น อีหนู มันไม่ใช่ของกิน โอ้ย มึนเนาะ ลูกก็ได้ <laughs> ลูกก็มึน มึนพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เพิ่นเห็นแม่ตัดน่ะ มาแล้ว มาแล้ว เอา เอา แมวน้อยกำลังมึนค่ะพี่น้อง 4 เดือน 4 เดือนสิเข้า 5 เดือนนะ โอ้ย เป็นน่ะ มันจะขาอวบๆ เนาะค่ะ ดอกหัก ดอกหัก ดอกหัน โอ้ ว่าสิตัดอัน ให้เบิ่งหน่อยๆ ก็สิแล้วอีหลีพี่น้องพี่ ยังอีกอยู่หน่อยหนึ่ง สาวกาฬสินธุ์มักอยู่เด้ เก็บเห็ด เห็ด เห็ดนี่ ค่ะ แข็งโป๊กโป๊ก เบิ่ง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 ความอลังการ ความใหญ่ความอวบอัน มันจื้นครับ ป่าใดจื้นๆเห็ดอันนี้ออกดีดีนี่ อีหยัง มันบ่แม่นแนวเล่นเด้นี่ หัวหักหัวคอน อันสุดท้ายแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ สวยๆ ทั้งนั้นเลย เรียบร้อย ได้พี่น้องเบิ่งกัน เด้จ้ะ นี่ เห็ดที่เราได้นะคะ จังใดกัน สาวกาฬสินธุ์สิพาเข้าป่าทางใดก็รอเบิ่งเด้อจ้ะ เพราะว่าวันที่ 31 นี่ก็ได้ลงงานแล้วเนาะจ้ะ มีหยุดเดือนเดียวแค่นี้ล่ะ โอเคพี่น้องจ๋านี่นะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ